ปู่ครับ วิญญาณกับผีเปรตมันต่างกันจั่งใดครับ หมู่ผมอยากสิฮู้ว่าคนตายแล้วเอิ้นว่าผีญ้อนอิหยังครับ แล้วผีเปรตกับผีมันเป็นจั่งใดครับ วิญญาณผีกับผีเปรตเขาเจ้าอยู่ในโลกวิญญาณนำกันแม่นบ่ครับ สำหรับคำถามนี้ก็ต้องแยกออกเป็น3ส่วน ส่วนที่หนึ่งคือคำว่าวิญญาณ วิญญาณมีความหมายว่าความรู้สึก ความรู้สึก เอิ้นว่าวิญญาณ อยู่ในขันธ์ทั้งห้า ถือว่าเป็นสิ่งที่คนและสัตว์มี แต่ว่าหูเฉพาะตนก็คือความรู้สึกไผความรู้สึกมันนั่นละ ส่วนคำว่าผี แปลว่าผู้ซ่อนเร้น ผู้ลึกลับผู้ซ่อนเร้น ผู้แอบแฝง เอิ้นว่าผีนะ ส่วนสิเป็นผีดีหรือผีชั่ว อันนี้ก็แล้วแต่เฮาสิให้ความหมายของคำว่าผีนั้นเป็นแบบใด เพราะลักษณะมันเป็นการเปรียบเทียบ เขาเอิ้นว่าเปรียบเทียบเปรียบเปย เว้าขึ้นมาเปรียบว่าอันนี้ถือว่าเป็นคำเปรียบเป็นการตั้งขึ้นมา ตั้งชื่อขึ้นมา ส่วนคำว่าเปรต เปรตเนี่ยแปลว่าผู้หิวโหย คือผู้หิว หิวไม่มีวันจบวันสิ้น เปรียบเทียบกับผู้ที่มีความโลภโมโทสันบ่ฮู้จักจบจักแล้ว มีเท่าใดก็บ่พอนะ เป็นทาสตัณหา ก็คือมีความทะยานอยาก โดยบ่สนใจหยังกูสิเอาอย่างเดียว คนที่โลภโมโทสันเอิ้นว่าเปรต เห็นอีหยังกูก็อยากได้ แม้กระทั่งของวัดของว่าของไผก็สร้าง เห็นของไผมีหยังก็อยากได้หมด เอิ้นว่าเปรต เฮาเอิ้นว่าอุปนิสัยนะ อุปนิสัยขันธสันดาน ฉะนั้นวิญญาณเป็นความรู้สึก ผีเป็นคำเปรียบเทียบเปรียบเปย ส่วนเปรตเป็นผู้หิวโหยโดยอุปนิสัย โดยขันธสันดาน เปรียบความรู้สึกกับเปรียบสันดานนั่นแหละนะ